กีฬาคือจิตวิญญาณวัฒนธรรมคือความงามเราฝากฝังอนาคตให้สืบสานและสร้างสรรค์เพื่อให้กีฬาไทยและวัฒนธรรมไทยอยู่ยืนยาวอย่างยืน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 คอมเมนต์ K J Comment
สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาฟังความคิดเห็นของชาวกัมพูชา หลังจากที่ทีมรองแชมป์ลีกกัมพูชา อย่างพนมเปญคราวน์ แพ้ต่อทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไป ห้า ประตูต่อหนึ่ง ในการแข่งขันอุ่นเครื่องที่ประเทศไทย เกมนี้ทีมแชมป์ไทยลีกอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดต้องเจอกับทีมรองแชมป์กัมพูชาพรีเมียร์ลีกอย่างทีมพนมเปญคราวน์ ที่พวกเขาเดินทางมาอุ่นเครื่องที่ประเทศไทย ซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมที่สองของสโมสรพนมเปญคราวน์ เพราะก่อนหน้านั้นพวกเขาแพ้ต่อทีมสุพรรณบุรี เอฟ ซี ไปแล้ว โดยในเกมนี้ทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดค่อนข้างเป็นต่อ และเปิดเกมบุกใส่อย่างหนัก สามารถเอาชนะไปได้อย่างขาดลอย ห้า ประตูต่อหนึ่ง ทำเอาทีมรองแชมป์จากกัมพูชาพรีเมียร์ลีกไปไม่เป็นเลย โดยทีมพนมเปญคราวน์ยังมีโปรแกรมอุ่นเครื่องกับสโมสรไทยลีกอีกหนึ่งเกม คือทีมอุทัยธานี เอฟ ซี ในวันที่ สิบแปด กรกฎาคมนี้ ก่อนที่จะบินกลับประเทศกัมพูชาไป เรามาฟังความคิดเห็นของชาวกัมพูชา ว่าพวกเขามีความรู้สึกอย่างไรต่อเรื่องนี้ ก่อนจะเข้าไปฟังคลิปสนุกๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนแรก โดยเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ทีมพนมเปญคราวน์ทำได้ดีมาก ฉันคิดว่านักเตะท้องถิ่นของไทยและกัมพูชาดูไม่ได้แตกต่างกันมากนัก แต่ทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเต็มไปด้วยนักเตะต่างชาติที่มีระดับ ทำให้พวกเขาเหนือกว่าทีมเราในเกมนี้ มาต่อกันที่ชาวกัมพูชาคนต่อมา เขาได้มีมุมมองต่อฟุตบอลไทยและกัมพูชาตรงนี้ว่า พนมเปญคราวน์เจอกับแชมป์ของไทยลีก แต่การต่อสู้ครั้งนี้พวกเขาทำได้ไม่เลวเลย มันทำให้ฉันเห็นว่าฟุตบอลของกัมพูชาและฟุตบอลของไทยไม่ได้มีระยะที่ห่างกันเกินไป เรายังสามารถตามพวกเขาได้ทันในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า มาต่อกันที่ชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวสั้นๆตรงนี้ว่าทั้งสองทีมเป็นทีมที่ฉันชื่นชอบ หวังว่าพวกเขาจะได้เจอกันอีกครั้งในแมตช์ที่เป็นทางการ เพราะมันคงจะสนุกไม่น้อย ถ้าพวกเขาทั้งสองเอาจริงมากกว่านี้ ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวตรงนี้ว่า ดูเหมือนว่าทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะยังไม่ออกแรงในเกมนี้มากนัก ก็พอเข้าใจแหละว่านี่มันคือเกมอุ่นเครื่อง ซึ่งพนมเปญคราวน์ก็ได้รับประสบการณ์ไปเต็มๆในเกมนี้ด้วยความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวถึงข้อแตกต่างของทั้งสองทีมในเกมนี้ว่า ถ้าทีมพนมเปญคราวน์มีผู้เล่นต่างชาติแบบบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ฉันคิดว่าทีมของเราก็สามารถเอาชนะทีมจากไทยลีกได้ทั้งหมด ดังนั้นหวังว่าทีมพนมเปญคราวน์จะมีเงินมากพอที่จะสามารถจ่ายนักเตะต่างชาติดีๆได้ ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวตรงนี้นะครับว่าในเกมนี้ทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดใช้นักเตะต่างชาติเป็นจำนวนมากมันทำให้เห็นแล้วว่าพวกเขาต้องการเอาชนะทีมพนมเปญคราวขนาดไหนเท่านี้ฉันก็พอใจแล้วความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวตรงนี้ว่าจริงๆแล้วบุรีรัมย์เป็นของประเทศกัมพูชาการเจอกันในครั้งนี้มันทำให้ฉันรู้สึกภาคภูมิใจที่ได้เห็นผลงานของพวกเราชาวกัมพูชาในการสร้างความยิ่งใหญ่ในสองประเทศนี้ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวถึงผู้เล่นของเขาในเกมนี้ว่าในเกมนี้มีเพียงโอโฟโฟที่สามารถทำลายเกมรับของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้แต่ก็น่าเสียดายที่เขายังใช้โอกาสในการจบสกอร์เปลืองมากเกินไปมันจึงเป็นเรื่องยากที่จะทำให้ทีมพนมเปญคราวจะกลับมาในเกมได้ ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวตรงนี้ว่าจริงๆแล้วก่อนที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะยิงประตูแรกได้กองหน้าของเราก็มีโอกาสมากมายที่จะทำประตูขึ้นนำก่อนแต่นั่นแหละในเมื่อไม่สามารถทำประตูได้ก็ต้องโดนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดลงโทษแบบนี้ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้เข้ามาให้เหตุผลต่อความพ่ายแพ้ในเกมนี้ว่า ไม่มีทางที่พวกเราจะชนะได้หรอกกรรมการลำเอียงขนาดนั้นทั้งที่ลูกจะได้ฟาวล์แต่ก็ไม่ให้หรือพวกเขายิงเข้าควรจะเป็นลูกล้ำหน้าแท้ๆแต่กลับเป็นประตูมันคือนิสัยที่แท้จริงของคนไทยความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวตำหนิทีมของพวกเขาที่แพ้ในวันนี้ว่าทีมพนมเปญคราวเล่นเหมือนเด็กไปเลยเมื่อต้องเจอกับทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดบุรีรัมย์นั้นมีการจ่ายบอลที่แม่นยำทั้งบอลสั้นและบอลยาวส่วนทีมพนมเปญคราวจ่ายบอลง่ายๆยังพลาดเลยไม่ต้องไปโทษอะไรใครเพราะนี่คือสิ่งที่พวกเราต้องแก้ไขอีกมากความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวสั้นๆต่อเรื่องนี้ว่าไปอุ่นเครื่องที่ประเทศไทยเหมือนไปเสียเงินเที่ยวฉันคิดว่าสามเกมที่พนมเปญคราวไปอุ่นเครื่องนี้คงไม่สามารถเก็บชัยชนะกลับบ้านได้อย่างแน่นอนความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มีมุมมองต่อเรื่องนี้ว่า ในเกมรุกของเราทำพลาดมากเกินไปฉันคิดว่าในเกมนี้มันจะจบด้วยผลสกอร์สี่ประตูต่อสี่แต่ก็น่าเสียดายที่ทีมพนมเปญคราวใช้โอกาสนั้นเปลืองเกินไป ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า เราแทบจะหาบอลไม่เจอกันเลยต้องยอมรับว่าพวกเขานั้นแข็งแกร่งจริงๆหวังว่าในปีนี้ทีมพนมเปญคราวจะสามารถแก้ไขปัญหาของพวกเขาและกลับมาคว้าแชมป์ได้ในปีนี้มาต่อกันที่ชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่าทุกคนหยุดต่อว่านักเตะของเราได้แล้วเข้าใจว่าเราต้องการชัยชนะจากพวก siam แต่อย่าลืมนะว่าพวกเขานั้นทุ่มเงินมหาศาลในการสร้างทีมทีมนี้แตกต่างกับทีมพนมเปญคราวที่ใช้ผู้เล่นท้องถิ่นมากกว่าพึ่งนักเตะต่างชาติแบบบุรีรัมย์ยูไนเต็ด มาต่อกันที่ความคิดเห็นนี้โดยเขาได้มากล่าวตรงนี้ว่า ทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั้นแข็งแกร่งจริงๆ มันยากที่จะต้านทานพวกเขาได้ หวังว่าจะได้เจอกับพวกเขาอีกครั้ง และทีมของเราก็คงจะลดระยะห่างของความแตกต่างได้มากกว่าเกมนี้ ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มาให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับการเก็บตัวอุ่นเครื่องที่ประเทศไทยตรงนี้ว่า ฉันคิดว่ากัมพูชาควรหยุดไปเก็บตัวหรืออุ่นเครื่องที่ประเทศไทยได้แล้ว เพราะถ้าแพ้มาพวกคนไทยก็คอยจะหัวเราะเยาะเอา มันไม่ได้ทำให้ฟุตบอลของกัมพูชาดีขึ้นเลย ฉันอยากให้ทีมของเราไปเก็บตัวที่ประเทศญี่ปุ่นมากกว่า ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มาพูดถึงทีมบุรีรัมย์ตรงนี้ว่า นักเตะต่างชาติของพวกเขาเก่งมาก และฉันคิดว่านี่คือข้อแตกต่างของเกมนี้ หวังว่าทีมพนมเปญคราวจะสามารถหานักเตะดีๆ ได้แบบทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มีมุมมองต่อเรื่องนี้ว่า ฉันยอมรับนะว่าทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดดีกว่ามาก แต่กรรมการในเกมนี้มันก็แย่เหมือนกัน ฉันคิดว่าพนมเปญคราวจะไม่แพ้มากขนาดนี้ แต่กรรมการคนนี้ก็ทำให้เป็นแบบนั้น ความคิดเห็นต่อมาโดยเขาได้มีความคิดเห็นที่แตกต่างตรงนี้ว่า มันเป็นแค่เกมอุ่นเครื่อง โค้ชของทีมพนมเปญคราวต้องการทดลองแทคติกต่างๆ เพื่อใช้ในการแข่งขันลีก ดังนั้นเราไม่ต้องสนใจผลการแข่งขัน มันไม่ได้พิสูจน์อะไรมากนักหรอก มาต่อกันที่ชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวตรงนี้ว่า ทีมพนมเปญคราวเล่นเหมือนทีมเด็กเกิดใหม่ จ่ายบอล สองถึงสาม ครั้งก็พลาดแล้ว มันเป็นอะไรที่แย่มากสำหรับฉัน แต่ทีมบุรีรัมย์นั้น พวกเขาก็อยู่ในระดับ เอ ซี แอล ไปแล้ว จึงทำให้เห็นถึงความแตกต่างมากในเกมนี้ มาต่อกันที่ความคิดเห็นนี้ พวกเราใจเย็นๆกันหน่อยสิ ฟุตบอลลีกของกัมพูชาเพิ่งจะพัฒนาอย่างจริงจังเพียงแค่ สองถึงสาม ปีเท่านั้น แต่ทุกคนก็คาดหวังให้พวกเราเอาชนะทีมอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้ว ดังนั้นถ้าพวกเราพัฒนาอย่างถูกต้อง ฉันเชื่อว่าฟุตบอลลีกของกัมพูชาก็สามารถทำได้เช่นเดียวกับทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในไม่ช้านี้ มาต่อกันที่ชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มีมุมมองต่อเรื่องนี้ว่า ถ้าทีมพนมเปญคราวต้องการชัยชนะเพื่อสร้างความมั่นใจก่อนเปิดฤดูกาล ฉันอยากให้พวกเขาลองไปอุ่นเครื่องที่ประเทศลาวดู มันคงจะช่วยได้มาก และนี่ก็เป็นความคิดเห็นสุดท้ายของชาวกัมพูชา โดยเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า มันเป็นอะไรที่น่าอายมาก ทีมอันดับสองของกัมพูชาพรีเมียร์ลีกยังไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยตั้งแต่ไปอุ่นเครื่องที่ประเทศไทย และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวกัมพูชา หลังจากที่พวกเขาได้เห็นทีมรองแชมป์กัมพูชาพรีเมียร์ลีกอย่างทีมพนมเปญคราว แพ้ต่อทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไป ห้า ประตูต่อหนึ่ง ในการแข่งขันอุ่นเครื่องที่ประเทศไทย หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ
คุณที่คลิกเข้ามา ไม่ว่าจะมาจากที่ไหน คุณคือกำลังใจให้เราทำต่อไปไม่เคยหยุดไกลทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกการแชร์ที่ให้เรารู้สึกยินดีที่ได้ K J Comment K J Comment.